สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมหนึ่งคันนะครับ เดี๋ยวลองชมดูท้ายคลิปนะครับ มีวิดีโอให้ดูนะครับ ลองชมดูได้เลย คันนี้นะครับเป็น Toyota Corona ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ เกียร์ธรรมดานะครับ วิ่งไม่ถึงแสนนะครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคัน ถ้าสนใจเดี๋ยวลองชมดูก่อนเลยนะฮะ ว่าจะนำไปใช้งานได้หรือเปล่านะครับ เปิดไว้ที่ราคา สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถอยู่ถนนกาญจนาภิเษกนะครับ ย่านบางแค ใครสนใจหาเอาไว้ใช้งานนะครับ ลองชมดูเลย หน้าเดิมหลังเดิมน็อตไม่ขยับ ภายในนี่กริบมากนะครับ ตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะครับ พลาสติกยังไม่แกะ เนี่ย สภาพแบบนี้ท่านเอาไปใช้งานได้หรือไม่ ลองพิจารณาดูนะครับ รับรองได้ว่า อีโคคาร์สมัยใหม่ยังต้องหลบนะครับ ราคาแบบนี้กับคุณภาพรถขนาดนี้นะครับ สนใจจริงๆ ไปทดลองขับไปเจรจาดูนะครับ ราคาแบบนี้ถือว่าสุดยอด รถดูแลไว้ดีมากๆเลยจอดอย่างเดียวมั้งครับนี่ วิ่งไม่ถึงแสน ถ้าใครสนใจนะครับ รีบเลยนะครับ อยู่ไม่นานแน่นอน ซื้อไปจอดไว้ที่บ้านก็ยังคุ้มนะครับ สภาพแบบนี้ ลองชมดูนะครับ ชอบไม่ชอบโทรไปเลยนะครับ ขอบคุณครับ
วันนี้ก็จะมารีวิวเจ้า Corona นะครับ ปี เก้าสี่ นะครับ ตัวนี้สภาพหนึ่งในร้อยเลยนะครับ มีตำหนิสีกันชนหน้านะครับผมนิดหน่อยโดยรวมไม่น่าเกลียดนะครับ ตัวนี้ไมล์แปดหมื่นโลนะครับ เจ้าของมือเดียวป้ายแดงนะครับ เล่มเดิมสวยมากนะครับ คันนี้สภาพแบบสวยกิ๊บเลยนะครับ ภายนงภายนอกนะครับ ดูภายในนี่แบบอย่างกับป้ายแดงเลยครับ พลาสติกคลุมป้ายแดงยังอยู่นะครับ หายากมากๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ภายนงภายในสะอาดเรียบร้อยหมดจดนะครับ หลังคาเพดานไม่มีรอยเลยนะครับ ไม่มีรอยเลย ภายในไม่มีขาดเลยนะครับ ผมสภาพตัวนี้หนึ่งในร้อยเลยครับ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้หมดนะครับ วิทยุยังเป็นอ่าเครื่องเล่นเทปอยู่เลยนะครับผมเครื่องเกียร์ช่วงล่างใช้งานได้ดีเลยครับ ตัวนี้นะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ ใช้งานได้ครบนะครับสี่บาร์เลย ออโต้ใช้งานได้ครบหมดนะครับ ตัวนี้แอร์เย็นครับผม ตัวนี้ปี เก้าสี่ นะครับ รถมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับผม ไมล์แปดหมื่นหกพันนะครับ ตัวนี้สภาพแบบไม่มีแตกหักเลยนะครับ สภาพกิ๊บกิ๊บเลย ตัวนี้ใครหาใช้อยู่ตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ สภาพนี้นะครับ ภาษีนะครับ ภาษีตัวนี้อ่าสิบสามกรกฎาคมตัวนี้อ่าใกล้แล้วนะครับ ใกล้หมดแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ สวยมากครับ ไม่มีแตกไม่มีหักเลย แอร์เย็น นะครับโอเคครับดูข้างหลังนะครับ ไม่เคยแก๊สนะครับ ตัวนี้ ครับ หน้าหลังเดิมไม่มีชนหนักครับตัวนี้เดิมมากนะครับสะอาดเรียบร้อย นะครับ นะครับ สวยสะอาดเรียบร้อยครับผม นะครับ โอเคใครหาใช้อยู่นะครับ รีบ